If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไป ไปเรียกพ่อแม่มา
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะผมอยู่กับผม ไอตีปาจอยนะกับโชคลาภแห่งไมดัสนั่นเองนะครับผม <coughs> เจ็บคอเลยกูอ่ะอันดับแรกกลุ่มแกรนแจ็คพอตท่านใดที่อยากรู้ช่วงเวลาเวลานะครับเกมไหนแตกไม่แตกมีแจ้งกันแน่นอน นะตอนนี้ก็ตีสามถึงตีห้านะครับผมต่อจากเกมกระต่ายเลยนะผมแตกโหดเหมือนโคตรกันยี่ยี่สิบไปสองร้อยคีเออ อ่ะก็อยู่ช่วงเวลาแบบนี้นะครับเราหวังว่าไมดัสจะแตกให้เรานะ ก็ใครที่อยากรู้ช่วงเวลาเราอยากเข้ากลุ่มนะลิงก์ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปได้เลยนะ พกมา สี่สิบเค นะครับผมจะเล่นแบบสุลต่านแล้วหลังจากนี้ครับผมมือบวกมากระจุยกระจายมากเลยนะ ไปจัดหนักจัดเต็มนะผมอันดับแรกฝากกด subscribe กดไลค์กันด้วยนะ ไป bet ร้อยไปลูกเอาให้มันสุด สามสิบหมุนไปก่อนนะชิวๆดูเชิงกันไปก่อน มาดูว่ารอบนี้จะบวกเท่าไหร่นะ สี่สิบเค กับช่วงเวลานะ ลุดปลืด ทัชสกรีนไปหนึ่งทีแก้วายก่อสมบัติลูกคิวสวยงามใบดัดมาโผล่หน้ามาแบบนี้เรียบร้อยดิ ไปต่อลูกอืม เด็กแต่วายเมาแล้วกูตอนนี้ เฮ้ย ติดไหมลูกเออสวยคูณสี่ก็เอาอะคูณสี่ร้อยเองเหรอ น้อยจงน้อยจง ทัชสกรีนไป ติดน้ององค์หญิงนะก็คูณสี่ไปร้อยยี่ ไปต่อปลื้ด เอออย่างไรเลยลูกปืดปลาปืดแปรดปึ้มเข้าไปสองพันสองร้อยห้าสิบ ทัชสกรีนไปหนึ่งทีเออวิลีโกวิลีกูดเอาสิครับผมแล้วทัชสกรีนต่อเนื่องนะครับผมไม่รอท่าไม่รอช้าบึ้มเข้าไปคูณสิบสาม หกพันห้าแล้วก็พันโอ้โหรัวๆเขาเรียกว่ารัวๆคูณสิบหกร้อยหกสิบ อ้าเออมันต้องแบบนั้นแหละลูกเอ้ยบวกนิดนึงก็เอาแล้วตอนนี้ เก้าเก้าเก้าศูนย์เลขสวยจัดเอาดิเลขเก้ามาแบบนี้เก้าหน้าเก้าหลังเลยเพื่อน ตอนนี้มีอยู่ สี่สิบแปดเค แล้วนะบวกมาแปด แปดพันนะ ทัชสกรีนไปลูกกระดื้อไปกระดื้อไปเออ very good bet สองร้อยไปเพื่อนยอดแล้วนะทีนี้ เหมือนไหลนะมันไหลดีอยู่นะท่านผู้ชม เออ โอ้ยเรามาแบบนี้ก็เอาไปเลยสี่พันสองห้าสิบเคแล้วครับท่าน bet สองร้อยนะตอนนี้ อ่า ค่อนข้างดีงามดีเลิศประเสริฐศรีนะท่านผู้ชม <coughs> มีแถมหรือเปล่าสวยงามทัชสกรีนไปหนึ่งทีลูกเอมานะ พันหนึ่ง โอ้ น้อยจุง อยากขึ้นฟรีจังเลย เฮ้ย อ่ะยาวๆไป รูดปลืด ลูกคิวแล้วก็น้ององค์หญิงไปนะแล้วเรารูดโอ้โหเรารูดต่อเนื่องสวยงาม คูณแปดพันสามเอ้ยเก็บเล็กผสมน้อยจุ่มกระจริงไปไปลูก ยังไม่ค่อยมีดอกใหญ่สักเท่าไหร่นะ ไปต่อครับ อยู่ที่ bet สองร้อยไปก่อนนะช่วงนี้ หวังไว้ว่าจะติดนะดอกใหญ่ๆสักดอก จะรอดไหมเนี่ยจะถึงไหมแสนเค ร้อยเคนะพูดผิดแสนเคเฉย ไปปลื้ด อุ้ยลูกเอมาสวยงามติดแก้วด้วยนะแก้วไวนะผม แหมกินวงกินวายนะแหมเอ้ยบ้านแถวบ้านเล่าข่าวเองนะ ไปต่อลูกปลื้ดปลาดปลื้ดปลาด อ๋อพระเจ้าช่วยก็ยังไม่สุกเอออย่างนั้นแหละมาหน่อยมาหน่อยสวยงามไปร้อยสี่สิบ ไปต่อเราซัดโอ้โหแล้วต่อเนื่องครับท่านผู้ชมลูกคิวมาสวยงามคูณสามเข้าไปสี่ร้อยห้าสิบแล้วก็ลูกเอมามีวายอีกหนึ่งที scatter ขึ้นไหมขึ้นไหมลูกยังแม่งเลย bet ห้าร้อยเลยไหมสิบทีครับเฮ้ยเออสิบทีพอ โอ้ย คือตะลึงตึงโป๊ะมากนะตานี้ค่อนข้างขึ้นขึ้นลงลง ยังไม่ไปไหนนะแต่ยังไม่ติดลบ ยังไปได้อยู่ มาหน่อยเหอะ bet ห้าร้อยนะเอาจริง มันค่อนข้างที่จะดูเดือดเดือดพล่าน บึ้มสองพันห้า น้อยจังวะ bet ห้าร้อยนะเฮ้ย เองนี่ก็เอ้ยหงุดหงิด ติดหงุดเงี้ยวอีกสักสิบแล้วกัน ชอบอะไรให้มันตื่นเต้น คือถ้ามันติดผมบอกเลยว่าพุ่งนะถ้ายอดขนาดนี้นะแต่ไม่ติดก็เจ๊งเอาจริง สามสิบบุญนะรวมกันทีละสิบทีละสิบโอ้ยสวยงามติดหน่อย ปั๊มสวยงามลูกคูณห้าเออหมื่นหนึ่งเอาเอาเลยเอาเลยจังหวะนี้ ปั๊มเข้าไปนี่โอ้โหแล้วคูณเท่าไหร่สิบเอ็ดครับผมสองหมื่นแปดหมาดอกใหญ่มาแล้วครับผมติดหน้าใบด้านบวกโอ้โหแก้วไวบวกกล่องสมบัติสองหมื่นหนึ่ง เออมันต้องแบบนี้ดิเออ เหนื่อยเลยนะเนี่ย ลุ้นกันเหนื่อยห้าหมื่นเก้ามาแล้วดอกแรกเรานะท่านผู้ชม แบบทัชสกรีนไม่หยุดไม่หย่อนต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องคูณสามเอาหมดแหละแล้วต่อไหมลูกต่อไหม โอ้ยอย่างชอบเลย bet ห้าร้อยเนี่ยเอาจริง ดูเดือดจริงๆรอบนี้ดูเดือดมาก ตึบตับ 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 ตึกตึก ตับตับ เฮ้ย เป็ดพันเกินไป ไป สามสิบ ขอสักดอกได้ไหม แสนห้าก็ยังดีนะ ขอขึ้นแสนเถอะนะ คือใจเป็นเรียกร้องมาก ช่วงนี้จะเล่นแบบ feel สุลต่านกันไปเลยนะท่านผู้ชม ก็ฝากกด subscribe กดไลค์นะ ติดตามเฮียนะผมนะ ลงคลิปทุกวันนะผม ตามช่วงเวลาเลยนะ ฝากด้วยนะครับ ไปต่อยาวๆ ไปยาวๆ ทับตะกีนมาสวยงามลูก เออ แล้วจังหวะนี้ โอ้โห เค คิว คิว เอ เอ คิว เอ อะไรไม่รู้มั่วไปหมด แล้วจังหวะนี้ทับตะกีนต่อเนื่องนะครับ แล้วโอ้ยิงมาเชื่อม A เชื่อม Q เชื่อมไมดัสเข้าไป โอ้โห เก้าพันก็เอาแต่จังหวะนี้ เฮ้ย เฮ้ย scatter มาไหม อุ้ย ยัง ยังมีลุ้นอยู่ scatter ขอแค่ตัวเดียว ถ้าขึ้นนะ จะเป็นเด็กดี สัญญา โอ้โห แล้วคำนวณต่อเนื่องคูณสิบเอ็ดเข้าไป สี่พันหนึ่ง ขึ้นไหม ขึ้นไหม ขึ้นครับ สวยงาม โอ้ย ตื่นเต้นเหลือเกิน ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยนะบัดนี้ สวยครับท่านผู้ชม แปดหมุนนะครับผม มาดูกันว่า free spin นะครับ เกมนี้มันจะรอดหรือจะร่วง เราจะขึ้นแสนห้าได้หรือเปล่านะ เพลงนี้ลุ้นมาก โอ้โห ทัศกีมาสวยเลยดอกนี้ จังหวะนี้เชื่อม โอ้โห แก้ววายมานะ คูณหกเข้าไป มือสองมาในวันนี้ โอ้ สวยงาม คูณเจ็ดเข้าไป พันเจ็ด เออ เรื่อยๆเลย เรื่อยๆเลย ขอ สิบห้าเค โอ้โห ทุย แสนห้าเค เอ้ย ร้อย ถ้าแสนห้าว่ะ ร้อยห้าสิบเค พูดผิด ไม่เงย แสนห้าง่ายๆนะ ละมึน ตื่นเต้นไง เล่นทุนแสน ตื่นเต้นจริง ขอหนักๆ โอ้โห ทับสกรีนมาแบบนี้ลูกเอ โอ้โห น้ององค์หญิงเรานะ แล้วก็ได้ไปคูณหก บวกกลายเป็นสิบสาม สามหมื่นสอง แล้วทัชสกรีนไม่หยุดไม่หย่อนต่อเนื่อง อางงองุ่นแก้วเบียร์ แก้วเหล้าอะไรก็ไม่รู้ เออ บรมบตุงบรมตุ้มเหลือเกินมา เท่าไหร่ เจ็ดหมื่นสองครับ เกินครับ เกินสิบ เกิน ทุย เกินสิบว่ะ เกินแสนห้าครับ ปาเข้าไป ร้อยแปดสิบหกเค แปดหมุนได้ไป แปดหมื่นเจ็ด โอ้ my god very good very good ครับผม โอ้ย น้ำตากูจะไหลเลย bet ห้าร้อยช่วยชีวิตอีกแล้วครับท่าน โอ้โห ช่วงเวลานี้ไหลดีจัดเลยนะ ก็เอาเป็นว่าใครที่อยากดูช่วงเวลาเวลาแบบนี้ ลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปเลยนะ ก็ฝากกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะผม โอ้โห แม่งสุดจริงนะ ได้แสนแปดวันนี้ อ่ะ ก็จะมาเล่น หนักๆแบบนี้ทุกวันแล้วนะ ก็ไปแล้วผมเจอกันใหม่คลิปหน้าเลยแล้วกันนะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะผมไปครับผม บ๊ายบาย